ในช่วงจับประเด็นมาเป็นข่าวในวันนี้นะครับทางทีมข่าวจะขอให้คุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งโครงการดีๆที่จัดขึ้นโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอ่างทองกับการคัดสรรสุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือสินค้า OTOP ของจังหวัดอ่างทองที่ผ่านมานะครับว่าจะมีบทบาทสำคัญอย่างไรต่อพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมการคัดสรร OTOP ในครั้งนี้เดี๋ยวไปพบกับอาจารย์ปุ้มและท่านพัฒนาการจังหวัดอ่างทองว่าในโครงการนี้มีบทบาทอย่างไร กับช่วงของจับประเด็นมาเป็นข่าวครับ
สวัสดีท่านผู้ชมดิฉันอัยมันอัยรากุลวัฒน์นะคะอาจารย์ปุ้มค่ะเราเข้ามาช่วงจับประเด็นมาเป็นข่าวนะคะเป็นอีกช่วงหนึ่งของรายการคุยข่าวอ่างทองค่ะเป็นช่วงสั้นๆสามสิบนาทีนะคะที่เราจะมาพูดคุยกับหัวหน้าส่วนราชการหรือบุคคลสำคัญเกี่ยวกับนโยบายหรือกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นและเป็นกิจกรรมที่เรียกว่าสำคัญใกล้ตัวของคนอ่างทองค่ะวันนี้นะคะสาระน่ารู้นั้นเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวใกล้ชุมชนมากๆนะคะเป็นเรื่องของ OTOP OTOP ค่ะและหน่วยงานที่เรามาพูดคุยกันวันนี้ก็จะมาคุยว่าคำว่า OTOP นั้นมีความสำคัญอย่างไรตอนนี้นะคะปุ้มนั่งอยู่ที่กลุ่มจักสานผักตบชวาบ้านบางตะแผ่นนะคะหมู่ที่หนึ่งตำบลคลองงูอำเภอเมืองหรือของผู้ใหญ่ปราณีจันทวรนี่แหละค่ะเป็นที่รู้จักกันดีเห็นสินค้าพวกนี้ก็ถือว่ารู้จักกันแล้วนะคะและบุคคลที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ค่ะก็เป็นหัวหน้าท่านเป็นพัฒนาการชุมชนจังหวัดอ่างทองนะคะขอต้อนรับและสวัสดีค่ะคุณประมวลมุ่งมาศค่ะสวัสดีค่ะน้า
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนที่จะเข้ามาคำว่า OTOP นั้นคืออะไรนั้นนะคะประชาชนหลายคนนะคะรู้จักพูดกันจนติดปากแต่เรามาแนะนำให้รู้จักหน่วยงานท่านสักนิดนะคะว่าพัฒนาชุมชนนั้นมีหน้าที่อะไรบ้างคะและสังกัดกระทรวงไหน
ครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะครับเป็นหน่วยงานภูมิภาคของกรมการพัฒนาชุมชนซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนนั้นสังกัดอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยนะครับเรามีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด มีสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอในส่วนภูมิภาคนะครับก็มีหน้าที่ในการสร้างการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนให้ชุมชนนั้นเข้มแข็งทั้งด้านเศรษฐกิจทั้งด้านสังคม นะครับและก็ส่วนอื่นๆอันนี้เป็นหน้าที่โดยตรงของ สำนักงานพัฒนาชุมชนหรือกรมการพัฒนาชุมชนครับ
ค่ะและในส่วนของจังหวัดอ่างทองมีที่ตั้งอยู่ตรงไหนคะท่าน
ครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอ่างทองตั้งอยู่ที่ศาลากลางหลังใหม่นะครับชั้นสองท่านขึ้นไปเนี่ยแล้วก็เลี้ยวขวาอยู่มุมสุดนะครับแต่ทุกอำเภอก็จะมีสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภออยู่ที่ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอทุกแห่งครับ
ทีนี้ถามว่าพอเรารู้จักหน่วยงานนี้แล้ว ถามว่า OTOP ย่อมาจากอะไรคะ
ครับ OTOP นี่เป็นตัวย่อของภาษาอังกฤษเขานะครับ O ก็คือ one
อืม
นะครับตัว T ก็คือตำบลนะครับตัว O อีกตัวหนึ่งก็คือ one อีกเช่นเดียวกัน อีกตัวหนึ่งก็คือ product นะครับ
อืม
ย่อคือ one ตำบล one product นะครับก็หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับภาษาไทย
ค่ะ
ง่ายๆครับ
แล้วมีความหมายหรือมีความสำคัญอย่างไรกับชุมชนคะ
ถ้าเราพูดถึงผลิตภัณฑ์นะครับที่เกิดขึ้นในตำบลนะครับผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากภูมิปัญญาของพี่น้องประชาชนเขานะครับเขาในการสรรสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อทำหน้าที่เป็นการพัฒนาอาชีพรายได้ที่เกิดจากภูมิปัญญาเขา สรรสร้างผลิตภัณฑ์แล้วก็จำหน่ายก็มีรายได้มีงานทำ
อืม
นะครับอันนี้ก็ ความหมายของ OTOP เป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
OTOP เนี่ยมันเป็นเรื่องของภูมิปัญญาของท้องถิ่นเป็นหลัก
อืม
นะครับ
อยากให้หัวหน้าท่านขยายคำว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นนิดนึงค่ะ
ครับภูมิปัญญาท้องถิ่นก็คือวิถีชีวิตที่เขาดำรงชีวิตอยู่โดยปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำรงชีวิตอยู่การทำมาหากินหรืออาชีพทั้งหลายที่เกิดจากความรู้ความสามารถการสั่งสม ความรู้ของบรรพบุรุษตั้งแต่ต้นๆก็ถ่ายทอดกันมานะครับเขาก็เอาความรู้เอาความสามารถ นะครับมาประกอบเป็นการ ทำผลิตภัณฑ์หนึ่งอาจจะใช้ในชีวิตประจำวันสองต่อมาก็พัฒนาขึ้นมาจนกระทั่งเขาเป็นสินค้า เอาไปแลกเปลี่ยนซื้อขายแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้เขาได้อันนี้เป็นภูมิปัญญาที่เกิดจากวิถีการดำรงชีวิตของเขา
อืม อืม อย่างนั้นที่เราเห็นอยู่รอบตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องใช้จักสานแสดงว่าในท้องถิ่นตรงนี้นั้นมีวัตถุดิบที่เป็นผักตบชวาอยู่
อันนี้เป็นภูมิปัญญาของเราเห็นชัดเลยนะครับถ้าถ้าถ้าสามารถแพนกล้องไปได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นผักตบชวาซึ่งเป็นวัชพืชแล้วมีอยู่อย่างอยู่อย่างมากมายนะครับพี่น้องประชาชนเขาเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันน่าจะนำมาประกอบเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะครับ
อืม
บรรพบุรุษเขาได้สั่งสอนไว้ว่าเอามาทำเป็นกระเป๋าก็ได้ตากแห้งแล้วมาทำเป็นกระเป๋าถักเป็นเสื่อนะครับแรกๆก็คงจะทอเป็นเสื่อใช้ง่ายๆได้นะครับต่อมาก็
อ่า
นำมา คิดค้นประดิษฐ์ต่อเป็นผลิตภัณฑ์รูปแบบต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ก็แสดงให้เขาเห็นว่าเขาสามารถอยู่กับผักตบชวาได้แล้วก็ใช้ประโยชน์จากผักตบชวามาเป็นผลิตภัณฑ์ได้ก่อให้เกิดอาชีพและรายได้และตอนปัจจุบันนี้ก็กลุ่มนี้ก็ใหญ่มากนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากฝีมือชาวบ้านทั้งนั้นนะครับมีทั้งกระเป๋ามีทั้งตะกร้าทุกสิ่งทุกอย่างส่งไปถึงขายต่างประเทศนะครับ
เป็นที่รู้จักกันอย่างดีนะคะว่าพอมาถึงอ่างทองนะคะของใช้ที่เป็นผักตบชวานั้นต้องนึกถึงผู้ใหญ่ปราณีนี่แหละค่ะที่ต้องเรียนถามว่านอกจากคำว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วเนี่ยกระบวนการในการเรียนรู้ทฤษฎีและในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดไปจนกระทั่งถึงเรื่องของระบบแพคเกจิ้งระบบต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับหน่วยงานท่านด้วยไหมคะ
ก็ เวลาเรามาทำงานกับชาวบ้านเราก็จะเห็นเขาประกอบอาชีพมีรายได้เขาทำผลิตภัณฑ์โน่นผลิตภัณฑ์นี่หน่วยงานต่างๆที่มาทำงานกับพี่น้องประชาชนก็จะเข้ามาส่งเสริม
ค่ะ
นะครับต่อยอดว่าน่าจะทำอย่างนั้นเพิ่มขึ้นสิน่าจะทำอย่างนี้เพิ่มขึ้น
อืม
น่าจะละเอียดมากขึ้นน่าจะอบแล้วมันจะไม่ขึ้นเชื้อราอบแบบนี้ต้องใส่กรรมฐานอะไรทำนองนี้นะครับก็มีหน่วยงานเข้ามาต่อยอดเพื่อให้ผลิตภัณฑ์นั้นมันเป็นได้มาตรฐานแล้วสามารถคนเขาใช้ได้อย่างมั่นใจว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้คุณภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนต่างๆที่ลงมาทำงานในพื้นที่ก็จะมาให้การสนับสนุน
อืม การเงิน ทีก็กลับเข้ามาถามว่าเมื่อมี
นะครับ
One Product One ตำบลแล้วนะคะ เพื่อให้เกิดในเรื่องของการแข่งขันที่ได้มาตรฐาน จึงได้มีการประกวดขึ้นนะคะ
ครับเขาเรียกคัดสรร
คัดสรรนะคะ วันนี้เรามีคำย่ออีกตัวหนึ่งที่ท่านผู้ชมควรจะรู้ไว้นะก็คือคำว่า โอ พี ซีย่อมาจากอะไรคะ
ครับ O นี่ก็เป็น OTOP นะครับนะครับ P ก็คือ Product นะครับแล้วก็
C
C ก็คือ Champion
โอ้ค่ะ
ก็เรียก OTOP Product Champion เป็นภาษาอังกฤษเขาเองเหมือนกันก็คือการคัดสรรสุดยอดครับ Champion แปลว่าสุดยอด
ค่ะ
สุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะแล้วเป้าหมายในการจัดโครงการประกวดคัดสรรนี้เพื่ออะไรคะ
ครับคืออย่างนี้ ในเรื่องนโยบายของเรื่องของ OTOP เนี่ยนะครับเป็นนโยบายของรัฐบาลเขาสืบเนื่องมาตั้งแต่ปีสี่สี่ สี่ห้าไล่ลงมาเรื่อยนะครับก็คือแนวนโยบายเขาเป็นนโยบายรัฐนะครับเขาต้องการเอาภูมิปัญญาของพี่น้องประชาชนเนี่ยขึ้นมาสู่สากล
อืม ค่ะ
ก็คือจากการทำกระบุงกระตะกร้าทำกระเป๋าทำเครื่องจักสานทั้งหลายเนี่ยจากที่ทำกันอยู่เนี่ยนะครับเป็นเป็นเป็นระดับของชาวบ้านเป็นระดับของภาคแต่เขาต้องการให้เอาภูมิปัญญาเหล่านี้มาพัฒนาต่อยอดให้เป็นสู่สากล
อืม
นะครับก็มีการเขาเรียกดำเนินการนโยบายหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ พอ ดำเนินการมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเขาทำ OTOP อะไรกันบ้างพอหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการคัดสรรเขาเรียกคัดสรรนะครับคัดสรรสุดยอดหนึ่งตำบลผลิตภัณฑ์ก็คือให้รู้ว่าระดับของประเภทผลิตภัณฑ์ที่ชาวบ้านเขาทำเนี่ยเมื่อมาจัดถูกชั้นวางแล้วเนี่ยมันน่าจะอยู่ในระดับอะไรได้บ้าง
อืม
นะครับอันที่หนึ่งเนี่ยวัตถุประสงค์ของการคัดสรรสุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็คือเพื่อให้รู้ว่า ระดับของผลิตภัณฑ์เป็นยังไงอันที่สองเนี่ยก็จะเป็นการทำข้อมูลเขาเรียกโปรไฟล์ของ OTOP นะครับว่าแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยมีโปรไฟล์ยังไงมีข้อมูลยังไงเป็นฐานมาอย่างไรนะครับอันที่สามเนี่ยก็เป็นการแสดงให้พี่น้องประชาชนหรือคนทั่วไปเขาเห็นผลิตภัณฑ์ OTOP ว่า เป็นอย่างไร
อ
แล้วอันสุดืท้ายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญก็คือว่าให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามาร่วมสนับสนุน
ม
พัฒนา OTOP ให้มันก้าวไกลออกไปแล้วก็สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะรัฐบาลชุดนี้เนี่ยท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านบอกเลยนะครับว่า OTOP ต้องดำเนินการอย่างจริงจังเพื่อเป็นการลดช่องว่างระหว่างรายได้ของคนในภาคในเมืองกับชนบท ชนบทก็คือคนที่เขาผลิตภัณฑ์ผลิตสินค้า OTOP เขาจะได้มีอาชีพมีรายได้ที่เหมาะสม
อืม
นะครับก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาเติมในเป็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 นอาชีพของเขานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการคัดสรรสุดยอด หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
ต้อง แล้วเขาจะเริ่มต้นกับการเป็นหนึ่งในสมาชิกได้อย่างไรถ้าเขาไม่เคยเลยอะค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากเป็นคำถามที่เป็นประโยชน์กับกับพี่น้องประชาชนเขานั่นแหละ
ค่ะ
นะครับก่อนที่จะเริ่มการคัดสรรเนี่ยเขาจะมีนะครับรัฐบาลจะกำหนดนะครับให้มีการสำรวจ
อืม
และลงทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP นะครับเมื่อเดือน ตุลาเนี่ยนะครับรัฐบาลเขากำหนดให้มีการสำรวจและลงทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP
อ๋อ
โดยผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ไม่ว่าจะเป็นรายเก่ารายใหม่ที่เขาดำเนินการผลิตสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า OTOP ที่เกิดจากภูมิปัญญาเขาจะมีเกณฑ์เขาอยู่นะฮะ
ค่ะ
ก็สามารถไปลงทะเบียน พูดภาษาชาวบ้านก็คือไปขึ้นทะเบียนเป็น OTOP ได้ที่ที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง
อ๋อ
ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขาก็จะตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์ผลิตมาจากอะไรผลิตที่ไหนใช้ทุนอะไรใช้วัตถุดิบอะไรแล้วเข้าข่ายเป็น OTOP ไหม
อืม
หลังจากนั้นก็เป็นการลงทะเบียนแล้วก็ผ่านกระบวนการรับรองแล้วก็จะมีคณะกรรมการในระดับอำเภอเนี่ยรับรองว่าผลิตภัณฑ์อันเนี้ยใช่ไหม
อืม
รับรองเสร็จก็จะเป็นเราก็จะรู้เลยว่าทั้งประเทศมีคนที่ผลิตสินค้า OTOP อยู่จำนวนกี่รายอะไรบ้างนะครับทั้งประเทศก็เปิดโอกาสให้ไปขึ้นทะเบียน พอหลังจากนั้นเนี่ยอย่างเช่นจังหวัดอ่างทองเนี่ยเราเปิดโอกาสให้เขามาลงทะเบียนนะครับในช่วงเดือนตุลาปรากฏว่ามีผู้ผลิตผู้ประกอบการตามเกณฑ์เนี่ยมาลงทะเบียนพูดง่ายๆมาขึ้นทะเบียน
ค่ะ
เจ็ดอำเภอเนี่ยมีสองร้อยสามสิบสี่ราย นะครับอาจจะเป็นผู้ประกอบการรายเดียวเป็นผู้เป็นกลุ่มผู้ผลิตหรือเป็น เอส เอ็ม อี อันนี้จะเป็นสามประเภทที่เขามาลง เรามีอยู่สองร้อยสามสิบสี่ อาจารย์ปุ้มเชื่อไหมว่าเรามีผลิตภัณฑ์เนี่ย สี่ร้อยแปดสิบสี่ผลิตภัณฑ์
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเราทราบเลยว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรในอ่างทองนะครับทั่วประเทศก็จะเยอะมากนะครับหลังจากนั้นเมื่อลงทะเบียนเสร็จนะครับก็จะเป็นข้อมูลของเรานะครับหลังจากนั้นเราจะมาจัดลำดับผลิตภัณฑ์ก็คือการคัดสรรนี่แหละ
สองร้อยสามสิบสี่ราย
นะครับ ใช่ เอาสองร้อยสามสิบสี่ใครที่ประสงค์จะดำเนินการจัดคุณภาพของผลิตภัณฑ์ของตัวเองก็สมัครเข้าคัดสรร
อืม อ๋อ
นะมาให้ค่าคะแนน
ไม่สมัคร ไม่สมัครก็ได้
ก็ได้ฮะ ทีนี้มันมีเงื่อนไขว่าผลิตภัณฑ์ที่เราดำเนินการมาหลายปีแล้ว
อ๋อ
OTOP เนี่ย นะครับผลิตภัณฑ์ที่ไปขึ้นทะเบียนไว้แล้วเนี่ยจะเข้าคัดสรรมีเงื่อนไขอยู่ตัวหนึ่งก็คือ เขาต้องลงทะเบียนก่อนอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเขาต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรองมาตรฐานอย่างใดอย่างหนึ่งที่กำหนดไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมผชอย
อืม อืม
ฮาลาลทั้งหลายตัวคิวหรือมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ทั้งหลาย
อืม อืม
เพราะว่า ในการคัดสรรสุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งพันเนี่ยมันก็ยกระดับของผลิตภัณฑ์ว่าอย่างน้อยผลิตภัณฑ์
สินค้า
OTOP ที่ผมถืออยู่เนี่ยมันถูกรับรองได้มาตรฐานแล้ว
อืม
ผู้บริโภคก็มั่นใจได้เหมือนเราซื้อเสื้อแล้วมันมีแบรนด์ของมัน
อืม
นะครับนะครับเราไป ดื่มน้ำอะไรสักขวดหนึ่งเราจะดูว่าอย.ได้รับอย.ไหม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกระบวนการสองร้อยสามสิบสี่เนี่ย มีผลิตภัณฑ์ในจังหวัดอ่างทองที่มี ได้รับได้รับคำรับรองมาตรฐานอยู่แปดสิบแปดรายเท่านั้นเองนะผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวิศวะก็
อืมอืม
ถามมวลแล้วแล้วที่เหลือจะทำยังไง นะครับก็เป็นโจทย์ผมก็บอกกับท่านผู้ว่าครับก็เป็นโจทย์เราในการที่จะไปส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของพี่น้องประชาชนให้เขาได้มาตรฐานอย่างใดอย่างหนึ่งตามประเภทของเขาผลิตเราต้องไปช่วยเขาส่งเสริมในส่วนที่เหลือ
อืม อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาทำการคัดสรรเนี่ยผมเรียนอาจารย์ปุ้มว่าเขาต้องได้รับมาตรฐานอย่างใดอย่างหนึ่งในจำนวนแปดสิบแปดผลิตภัณฑ์ที่เราเราเรารู้เราทราบนะครับ
อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของเพื่อจะจัดลำดับว่าไอ้แปดสิบแปดเนี่ยใครสมควรอยู่ระดับไหนยังไง
อ๋อค่ะ หลักเกณฑ์หรือกลไกในการดำเนินงานในการคัดสรรนั้นมีสองระดับคือระดับจังหวัดกับระดับประเทศนะคะคืออะไรคะท่าน
ครับ ครับ ครับระดับ ของการที่จะจัดระดับผลิตภัณฑ์เป็นดาวเนี่ยนะครับที่เราได้ รับรู้รับทราบว่า OTOP ห้าดาวสี่ดาวสามดาวสองดาวหนึ่งดาวเนี่ย
อืม
นะครับก็เกิดจากกระบวนการคัดสรรสองระดับ
ค่ะ
ก็คือระดับ จังหวัดนะครับจังหวัดเนี่ยโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดก็จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมากลั่นกรองเพื่อให้ค่าคะแนนผลิตภัณฑ์ OTOP ที่สมัครเข้าคัดสรร
อืม
อย่างสักครู่ที่ผมนำเรียนว่า สมัครเข้ามาคัดสรรนะครับก็จะตั้งคณะกรรมการของจังหวัดเองกลั่นกรองให้ค่าคะแนนในเบื้องต้นไปก่อนนะครับเขาเรียกว่าค่าคะแนนภาคกกับภาคขอ
อืม
ภาคกก็ดูเรื่องของกระบวนการการผลิตนะครับดูเรื่องของวัตถุดิบในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทั้งหลายดูเรื่องของการบริหารจัดการซึ่งเป็นส่วนของจังหวัดที่จังหวัดใกล้ชิดกับผลิตภัณฑ์ นะครับก็จะตั้งคณะกรรมการเราตั้งแล้วครับแล้วเราก็ให้ค่าคะแนนไปแล้วนะครับ
อืม
สำหรับส่วนกส่วนขอเนี่ยมีคะแนนรวมกันทั้งส่วนกและส่วนขอเนี่ยไม่เกินห้าสิบห้าคะแนน
อืม
นะหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในระดับจังหวัดเนี่ยคัดสรรให้ค่าคะแนนเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นการให้ค่าคะแนนระดับประเทศ
โน้ค่ะ
เราต้องส่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยไปยังส่วนกลางนะครับส่วนกลางเขาจะให้ค่าคะแนนอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าค่าคะแนนส่วนคอ นะครับซึ่งมีสี่สิบห้าคะแนนอันนี้จะเน้นหนักในเรื่องของการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ตรวจสอบลักษณะคุณสมบัติที่ต้องห้ามนะครับโดยเฉพาะอาหารเนี่ยก็จะเข้าห้องแลบเลยนะครับแยกเลยเครื่องดื่มที่เป็นสมุนไพรก็จะเข้าห้องแลบ
อืม อ๋อค่ะ อืม
เหมือนกันนะครับออกเข้าไปดูสิ่งปนเปื้อนหรือเป็นสิ่งที่ทางส่วนกลางเขาห้ามนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสี่สิบห้าคะแนน
อืม
เมื่อส่วนระดับ จังหวัดกับระดับประเทศได้ค่าคะแนนแล้วก็เอาสองคะแนนสองอันเนี่ยรวมกันแล้วประกาศเป็นช่วงของค่าคะแนนจัดลำดับ
อืม อืม
ผลิตภัณฑ์อย่างเช่นเก้าสิบถึงร้อยเนี่ยใครที่ได้ ส่วนกส่วนขอบวกส่วนคอแล้วอยู่ระหว่างเก้าสิบถึงร้อยก็จะเป็นห้าดาว
อ๋อ
และลองลองลองลงมานะครับก็แปดสิบถึงแปดสิบเก้า นะครับก็จะเป็นสี่ดาวอย่างนี้นะครับก็ไล่ลงมาเรื่อย
อืม
ค่าที่ต่ำสุดก็คือหนึ่งดาวเนี่ยก็คือรวมแล้วเนี่ยทั้งส่วนกส่วนขอและส่วนคอได้ต่ำกว่าห้าสิบคะแนนก็จะหนึ่งดาวได้หนึ่งดาว
อืมค่ะ
นะครับที่เราพูดกันเสมอ
ทีนี้ก็กลับมาพูดถึงในเรื่องของประเภทหรือผลิตภัณฑ์นั้นแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะหัวหน้าในการที่จะแยกออกมาว่าสินค้าประเภทนี้ประเภทนี้ประเภทนี้ปกติแล้วมีกี่ประเภทคะ
ๆอ๋อ มีห้าประเภทนะครับตั้งเริ่มตั้งแต่ลงทะเบียนเลย
ค่ะ
ตั้งแต่มาลงขึ้นทะเบียนเป็น OTOP ตั้งแต่อำเภอมาเลย
อืม
นะครับผู้ผลิตผู้ประกอบการก็จะบอกระบุเลยว่าของเขาเป็นประเภทอะไร
อืม
แล้วก็จัดไว้ห้าประเภทนะครับประเภทได้แก่ประเภทอาหาร
อืม
ประเภทผ้าเครื่องแต่งกายของใช้ของตกแต่ง ของที่ระลึก
อืม
นะครับประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารนะครับแล้วก็ประเภทเครื่องดื่ม
อืม
นะครับมีห้าประเภทนะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ลงทะเบียนมาเลยนะครับมาคัดสรรเขาก็ต้องอยู่ประเภทนั้นแหละ
อืม ก็แสดงว่าท่านต้องรู้เลยนะคะว่าในห้าประเภทสินค้าที่ท่านจะคิดทำหรือว่าขึ้นทะเบียนนั้นจะจัดตัวเองอยู่ในประเภทไหน
ครับ
ถูกไหมคะในจังหวัดอ่างทองนั้นมีผู้ที่ไปขึ้นทะเบียนนั้นสอง สาม สี่เลขจำง่ายมากสองร้อยสามสิบสี่ราย
ใช่ครับ
แต่มีใบรับรองหรือว่าได้มาตรฐานนั้นแปดสิบแปดราย
ครับ
วันนี้แปดสิบแปดรายค่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้นได้รับการคัดสรรหรือลงทะเบียนแยกเป็นประเภทจนเท่าไหร่คะ
ครับตกลงว่าอย่างนี้นะครับผมผมทวนมานะครับ โอท็อป
ค่ะ
เวลาเขามีการคัดสรรเนี่ยรัฐบาลเขากำหนดเลย
ค่ะ
นะครับว่าสองปีเนี่ยก็ให้มีการสำรวจและลงทะเบียนและคัดสรรใหม่ นะครับเพื่อเพื่อครับทุกสองปีก็จะดูความก้าวหน้า
ทุกสองปี อ๋อไม่ใช่ทุกปีนะ ทุกสองปี
ดูความก้าวหน้าของผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราไปไปส่งเสริมไปสนับสนุนแล้วพี่น้องประชาชนเขามีการต่อยอดผลิตสินค้าที่เป็น OTOP และได้มาตรฐานมากน้อยขนาดไหนนะครับล่าสุดเมื่อปีห้าสามนะครับแล้วก็มาปีห้าห้า
อ๋อ ฮ่าฮ่า
นี่ปีห้าห้าเนี่ยของจังหวัดอ่างทองเรามีผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานก็คือเขาถูกรับรองจากส่วนต่างๆอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยแปดสิบแปดแต่ปรากฏว่าเขาสมัครเข้ามาคัดสรรนะครับในระหว่างที่เราดำเนินการคัดสรรไปช่วงที่วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับที่หอประชุมอำเภอเมืองเนี่ย
ค่ะ
มีคนมา ร่วมคัดสรรทั้งจังหวัดเนี่ยทั้งหมดเจ็ดสิบสองนะครับเจ็ดสิบสอง
สมัคร ค่ะ
ผู้ประกอบการด้วยกันก็คือผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นในหนึ่งกลุ่มเนี่ยผมขออนุญาตอาจารย์ปุ้มนะครับหนึ่งกลุ่มเนี่ยเขาอาจจะผลิตภัณฑ์ผลิตผลิตภัณฑ์นี้มากกว่าหนึ่งผลิตภัณฑ์ได้แต่เวลาเขาคัดสรรเนี่ยเขาสามารถส่งได้อย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ
ต่อหนึ่งกลุ่มหรือหนึ่งราย นะครับเพราะฉะนั้น
นั่นนั่นหมายความว่าถ้าตำบลนี้มีผลิตภัณฑ์ห้าอย่าง
ผู้ผลิตผู้ประกอบการนะ
จะเป็นไว้นู่นนี่ห้าอย่างแต่ในหนึ่งตำบลนั้นจะส่งได้แค่หนึ่งอย่าง
ผู้ประกอบการ
ผู้ประกอบการ
อย่างเช่นผู้ใหญ่ปานีเนี่ยเขาส่งในนามกลุ่มเขาผลิตภัณฑ์เยอะแยะเลยนะฮะเพราะนั้นแต่เขาส่งคัดสรรได้เพียงหนึ่งผลิตภัณฑ์ต่อหนึ่งราย
อาจารย์พุ่มยังงงค่ะว่าหนึ่งผลิตภัณฑ์หมายความว่าเฉพาะผักตบชวาแต่ในผักตบชวาจะทำอะไรหลายอย่างก็ได้อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ ใช่ แต่ก็ส่งครับได้ หนึ่งเท่านั้นที่ที่ว่าถือว่าสุดยอด
อ๋ออ๋อ อ๋อค่ะ
นะครับอันอันที่หนึ่งก็คืออันนี้นะฮะอย่างที่เราให้ฟังอันที่สองเนี่ยนะครับเมื่อประกาศดาวแล้วมีดาวระดับประเทศเท่านั้นจังหวัดไม่มีประกาศนะครับ
อ๋อ
จังหวัดประเทศเนี่ยเขาจะประกาศว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยได้กี่ดาว
ในส่วนของจังหวัดก็คือคัดคะแนนส่วนกส่วนขอ
ใช่ครับ
แล้วไปบวกของของประเทศส่วนคอ
ใช่ครับ
พอได้แล้วก็มาคัดว่าได้ระดับคะแนนเท่าไหร่
ครับ
ถึงเป็นดาวที่ประกาศในระดับประเทศ
ครับ
ดังนั้นที่บอกว่า OTOP ห้าดาวเท่านั้นคือการรับรองระดับประเทศแล้ว
ใช่ครับ
อืม
คือคืออย่างนี้จะเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าในส่วนของการคัดสรรการให้การใส่ใจเอาใจใส่ดูแลนี่ผมขอชื่นชมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านวิศวะศศินมิตรเริ่มตั้งแต่ต้นเนี่ยท่านจะถามตลอดไปถึงไหนยังไง
ค่ะ
นะครับแล้วแกก็กำชับแล้วก็ไปทุกงานนะครับในส่วนที่มีการคัดสรรมีการสำรวจแกจะติดตามตลอดนะครับทำไมไม่ได้ทำไมเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนอันเนี้ยตลอดเพราะฉะนั้นกระบวนการคัดสรรของเราทั้งทั้งเจ็ดสิบสองผลิตภัณฑ์ที่เราให้ค่าคะแนนภาคกกับภาคขอเนี่ยเราเสร็จแล้ววันที่เจ็ดเนี่ยเราจะแพ็ค ของนะครับส่งไปส่วนกลางเพื่อให้ส่วนกลางเขาให้คะแนนภาคขอ แล้วก็ปีนี้รัฐบาลเขาจะจัดงานหนึ่งทศวรรษหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็คือ
ค่ะ
OTOP เนี่ยเป็นนโยบายรัฐบาลดำเนินการมาแล้วสิบปี
ค่ะ
นะครับจะจัดที่เมืองทองนะครับระหว่างวันที่เก้าถึงวันที่ยี่สิบห้าอันนี้ก็จะระดมของดีไปที่เมืองทองธานีนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็น OTOP City หนึ่งทศวรรษหนึ่งตำบลหนึ่ง ผลิตภัณฑ์
ต้องเรียนถามท่านหัวหน้านะคะว่าก่อนจะมาถึงตรงนี้เนี่ยในปีที่ผ่านมา OTOP ห้าดาวของเราจังหวัดอ่างทองมีกี่รายคะ
โอ้มีแปดลายนะครับ OTOP ของเราเนี่ยมีห้าดาวมีแปดลายนะครับในปีห้าสามนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มี OTOP สี่ดาวอยู่
พอจะจำได้ไหมคะแปดรายนั้นเช่นอะไรบ้าง
ไข่นกกระทาของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไข่นกกระทา
คุณอเนกหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ขนมเปี๊ยะของเราเนี่ยได้ห้าดาวที่ที่ที่โพทอง
ค่ะ
นะครับมี สลัดของคุณหมูนี่ก็ได้ห้าดาว
น้ำสลัด
น้ำสลัดของคุณหมูเนี่ย
หมูค่ะคุณหมู
แล้วก็ เครื่องจักสานของเราก็ได้ห้าดาวส่วนใหญ่คนที่ได้ห้าดาวเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าได้ห้าดาวปีห้าสามแล้วเนี่ยพอปีห้าห้าห้าปีนี้อาจจะตกลงมาสี่ดาวสามดาวก็ได้ถ้าตัวเองไม่พัฒนาผลิตภัณฑ์
พัฒนา อ๋อ
หรือปล่อยให้ผลิตภัณฑ์ไม่ได้เกณฑ์ นะครับ
อืมค่ะ
อันนี้ก็จะตกลงมา
แล้วคนที่ได้ดาวสองสามสี่นั้นก็อาจจะมีโอกาสพัฒนาเป็นห้าดาวในปีนี้ก็ได้
ใช่ ก็เป็นโจทย์ให้ท่านวิศวะแหละครับนายก็บอกว่า
ค่ะ
พวกหนึ่งถึงสองดาวเนี่ยก็ต้องพัฒนาต่อไปสามก็ต้องไปสี่สองไปสามสามไปสี่นะครับสี่ไปห้าให้ได้
อืม อืม นี่ก็กลับมาถามในหัวใจของคนที่เป็นผู้ประกอบการนะคะ
ครับ
ทางรัฐช่วยเหลืออะไรบ้างคะสมมุติว่าอาจารย์ปุ้มอยากตั้งกลุ่มขึ้นมานะคะปุ้มอาจจะมีลูกศิษย์ลูกหาอาละมีสมองมีอะไรตั้งกลุ่มขึ้นมา
ครับ ครับ
พอรู้ว่าตัวเองจดอยู่ในหนึ่งประเภทห้าประเภทนี้แล้ว
อืม อืม
เราจะได้รับการสนับสนุนหรือส่งเสริมจากทางภาครัฐหน่วยงานท่านอย่างไรบ้างคะ
หนึ่งต้องไปขึ้นทะเบียนนะครับนะเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
OTOP อันที่สองเมื่อขึ้นทะเบียนเราก็จะรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
พออันที่สองก็คือถ้าเขามีการคัดสรรเราก็ส่งผลิตภัณฑ์เรามาคัดสรรเพื่อจะจัดลำดับว่าผลิตภัณฑ์เราได้มาตรฐานยังไงทั้งการสำรวจทั้งคัดสรรเนี่ยก็จะเป็นโจทย์ตัวหนึ่งว่าท่านอยู่ในระดับอะไรท่านทำอะไรที่ไหนอย่างไรและเมื่อผลิตภัณฑ์ของท่านมีคุณภาพอย่างไรไอ้ตัวที่จะต้องก้าวต่อไปหรือไปเสริมเติมต่อก็เป็นหน้าที่ของส่วนราชการส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนทั้งหลายจะเข้าไปสนับสนุนท่าน เพราะฉะนั้นกระบวนการการผลิตมันมีกระบวนการการผลิตกระบวนการเรื่องทุนเรื่องการบริหารจัดการเรื่องการประชาสัมพันธ์เรื่องการตลาดมันก็มีอยู่ประมาณนี้ที่เราสามารถไปส่งเสริมสนับสนุนได้นะครับ
อืม ก็เรียกว่าครบวงจรนะคะ
ครับ
ในส่วนที่ท่านเป็นหนึ่งผู้ประกอบการประชาชนคนธรรมดา นี่อีกอาชีพหนึ่งเป็นทางเลือกในการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น คำถามสุดท้ายค่ะ เป็นหัวใจหลักนะคะ ที่เราอยากถามว่าวันนี้ค่ะ การคัดสรร OTOP นั้น ถือว่าเป็นการให้ประโยชน์ แล้วก็มีกิจกรรมดำเนินการอย่างต่อเนื่อง แต่จะมีประโยชน์หรือสืบเนื่อง สืบต่อในเรื่องของประตูเศรษฐกิจหรือ เอ อี ซี อย่างไรในอีก สาม ปีข้างหน้าคะ
ผมย้อนหลังให้อาจารย์ปุ้มเห็นนะครับ
ค่ะ
หนึ่งเราขึ้นทะเบียนสำรวจเนี่ยเรารู้เลยว่าใครเขาทำอะไรที่ไหนอย่างไร
ค่ะ
ทำอะไรที่ไหนอย่างไรก็คือเป็นภูมิปัญญาของพี่น้องประชาชนในคำว่าทำในอย่างไรผลิตอย่างไรใช้ทุนจากไหนนะครับตลาดเป็นอย่างไรนะครับอันนั้นก็คือการ ขึ้นทะเบียนเป็น OTOP
ค่ะ
พอมาคัดสรรเนี่ยเราสามารถบอกได้เลยผลิตภัณฑ์ของท่าน ของของท่านของประชาชนที่เขากำลังผลิตมันมีระดับ มาตรฐานอย่างไรห้าดาวสี่ดาวสามดาวสองดาวเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ ส่วนตรงนี้แล้วเนี่ยเมื่อเป็นเรื่องของ เอ อี ซี ก็จะรู้เลยว่าพี่น้องคนที่อยู่ในประชาคมอาเซียนก็จะรู้ว่าอ่างทองเนี่ยมีผลิตภัณฑ์
อืม
OTOP อะไรบ้างคุณภาพเป็นยังไงผลิตที่ไหนอย่างไรเมื่อเขาอยากจะมา
อืม
contact ด้วยมามาหมายถึงว่าจะมา contact ด้วยเพื่อแลกเปลี่ยนซื้อซื้อขายก็แล้วแต่เขาสามารถนำเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปเป็นประโยชน์นะครับในการที่จะมาเชื่อมต่อกันได้นะครับในในในเรื่องของอาเซียนหนึ่งเราทำตรงนี้เราจะรู้เลยว่าพี่น้องประชาชนเขาทำอะไรที่ไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นอาเซียนมาก็ไม่จำเป็นต้องไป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  search หาที่ไหนแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อเชื่อมสัมพันธ์ได้ได้ทันทีก็สามารถมาดูได้ว่าเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขาจะมาเชื่อมต่อทางด้านอะไรได้บ้าง
อืม
นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับ
ก็
ผู้ประกอบการเราเห็นว่า เขาพยายามจะยกเอาความรู้ความสามารถของพี่น้องประชาชน ไปสู่ระบบสากลก็คือเอามาตรฐานเข้าไปจับ
อืม
เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของพี่น้องประชาชนได้มาตรฐานเหมือน ภาคเอกชนเขา นะครับ
อืมค่ะ
อันนี้ก็อันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักของของ OTOP ที่ได้ดำเนินการกันมานะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นการรวบรวมเอ่อ fact finding หรือ database ที่ดีมากนะคะ ในการที่จะได้รู้ว่าในจังหวัดอ่างทองหรือในจังหวัดต่างๆนั้นมี OTOP ในระดับอย่างไรมีอะไรบ้าง แต่ถ้าต้องการจะติดต่อโดยตรงคะหนูอาจารย์ปุ้มขอเบอร์โทรศัพท์ท่านนิดนึงค่ะ
ได้ครับเอ่อก็ ศูนย์ สาม ห้า หกหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม นี่เป็นเบอร์สำนักงานพัฒนาชุมชน
ค่ะ
จังหวัดนะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ของสำนักงานอยู่ นะครับ นะครับแล้วก็ ที่จังหวัดอ่างทองสามารถติดต่อได้นะครับตั้งแต่ตัวผู้บังคับบัญชาผมเลยนะครับก็คือท่านผู้ว่าการจังหวัดผมให้เครดิตกับท่านมากท่านไปมาเกือบทุกกลุ่มแล้วนะครับ ท่านยกหูมาที่ทำไมเป็นการรบกวนท่านนะครับก็สามารถติดต่อมาทางผู้ว่าก็ได้ติดต่อมาที่สำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดก็ได้ติดต่อสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอที่มีทุกอำเภอก็ได้ติดต่อท่านนายอำเภอทุก อำเภอยังแหล่งที่ OTOP เขาตั้งอยู่ก็ได้นะครับผมอยากเรียนอาจารย์ปุ้มอย่างนี้ว่า ในเรื่องของการผลิตก็ดีนะครับการทำให้สินค้ามันดูดีแล้วก็ได้มาตรฐานสวยสดงดงามนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยทำได้นะครับส่วนเรื่องของการตลาดเนี่ยก็ต้องอาศัยพี่น้องทั้งภาคเอกชนทั้งภาครัฐทั้งภาคส่วนอื่นๆเนี่ยช่วยพี่น้องด้วยนะครับโดยโดยเฉพาะรัฐบาลเนี่ยเขาพยายามจะหาตลาดให้ ถ้าเราปล่อยให้พี่น้องประชาชนซึ่งเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการแล้วรวมตัวกันเป็นเครือข่ายไปหาตลาดเองเนี่ย
อืม
นะครับโอกาสที่เราจะแข่งขันกับกับส่วนอื่นๆเราก็น่าจะเสียเปรียบเพราะนั้นแต่ว่าเชื่อมั่นได้อย่างหนึ่งว่าพี่น้องประชาชนนั้นไม่เอาเปรียบใครนะครับเพราะฉะนั้นภาคเอกชนที่อยากจะมาเอ่อ เขาเรียกอะไรทำธุรกิจด้วยเนี่ยก็ก็ยินดีนะครับนะครับก็อยากฝากไว้ว่า
ช่วยเหลือ ค่ะ
เมื่อท่านซื้อสินค้า OTOP ไปนั่นหมายถึงว่าเงินจะเข้ากระเป๋าชาวบ้านนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นสาระน่ารู้นะคะเป็นแรงใจที่ช่วยกันนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมอาชีพ OTOP เราคนท้องถิ่นให้ได้ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านขอบคุณท่าน ท่านประมวลมุ่งมาศนะคะพัฒนาการชุมชนนะคะจังหวัดอ่างทองนะคะซึ่งนี่ก็คือสาระน่ารู้ส่วนหนึ่งนะคะในเดือนธันวาคมนี้นะคะที่เราเลือกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดคุยเพราะว่าอยู่ในระหว่างการคัดสรร แล้วอีกไม่นานนี้ก็จะมีงาน OTOP ที่เมืองทองธานีสินค้าของบ้านเราอ่างทองเนี่ยไปออกตลาดที่นั่นเยอะมากนะคะให้ได้รู้นะคะว่าวันนี้คนอ่างทองนั้นไม่แพ้คนอื่นค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้นะคะความภูมิใจของคนเรานั้นไม่ได้อยู่ที่เงินทองแต่อยู่ที่การใช้ปัญญาและจิตใจและภูมิปัญญาที่เกิดขึ้นในชีวิตและครอบครัวตัวเองค่ะดิฉันอัยมันเอรากุลวัฒน์อาจารย์ปุ้มนะคะและท่านประมวลมุ่งมาศพัฒนาการชุมชนจังหวัดอ่างทองขอลาไปก่อนค่ะในส่วนนี้นะคะกลับไปพบกับรายการข่าวเหมือนเดิมค่ะสวัสดีค่ะ